สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว Off and Freeday นะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็คือ รถตู้อ่าได้คิวถ่ายรูปนะคันนี้ จะเป็น commuter เจ้าของก็ ให้มาขับเองเลยถ่ายรูปให้ด้วย ก็ก่อนถ่ายรูปก็เดี๋ยวเราขอรีวิวนิดนึง เพราะคันนี้ก็ถือว่าโอเคอะ สวยอยู่ เดี๋ยวรถรถเยอะ นิ่มนะ ช่วงล่างก็ได้ทำมาแล้ว ช่วงล่างล้อยาง ได้มาอัพช่วงล่างแล้วผมแม่ง นิ่มพอๆรถเก๋งเลย โอเค เดี๋ยวเราตามไปที่ถ่ายรูปกันเฮ้ยก่อนถ่ายรูปเรารีวิวกันดีกว่า ไปไป มา ได้ที่ถ่ายรูปแล้ว คันนี้จะเป็น commuter โหแดด แดดมันก็อาจจะสะท้อนหน่อยนะ เป็น commuter ปี สอง สองพันสิบ จะเห็นได้ว่าเราได้แปลงไฟหน้าเรียบร้อยแล้ว เพราะถ้า สองพันสิบ เนี่ยมันจะเป็นตาย้อย อันนี้เปลี่ยนเป็น สองพันสิบสี่ เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี นี่ กันชนเป็นของ มิว เอ็กซ์ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเป็นกันชนรถตู้แหละ แต่เราจะตัดตัดต่อเป็นของ มิว ช่วงช่วงนี้นะ กันชนเป็นของ D-Max สองพันยี่สิบ คันนี้ไอ้กันชนตัวเนี้ยเป็นงานดิบเลยนะ แต่คือเป็น คือเป็นอย่างนี้แล้วนะ แต่ว่าเป็นงานดิบก็คือยังไม่ได้ทำสี จะอยู่ที่ สามพัน ประมาณ สามพัน นิดนิด สามพัน บวก ส่วนค่าทำสีก็แล้วแต่ แล้วแต่เราเลยจะ มั่นใจร้านไหนก็วิ่งเข้าไปเลย คันนี้จะเห็นเป็นน้ำเงินแก้ว อ่า สวยๆเลยน้ำเงินแก้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ เจ้าของรถเขาเคยบอกแต่นานแล้วนะ เขาบอกว่าสีภายในล้อ ก็มีเก็บคือไฟนงไฟหน้าแปลงหน้าด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะอยู่ประมาณสามแสน หรือยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้นะ สามแสนหรือสองแสนกลางนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ส่วนประตูประตูอันนี้เพิ่งไปทำมาใหม่ๆสดๆเลย เป็นลาย เอฟ วัน ตัวนี้น่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า ขนาดผ้านะ เอฟ วัน ศูนย์จุดห้า เพราะ เอฟ วัน มันจะมี ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดถ้าผิดไงก็แย้งได้ ประตู ประตูอยู่ประมาณหมื่น หมื่นหกถึงหมื่นเจ็ด ประตูซ้ายขวาคู่หนึ่ง เป็นงานหุ้มคาร์บอนนะครับงานเนียนงานเนียน ประตู เนียนเลย มาที่ชุดล้อล้อเป็นเขากวางนะครับหกรู รัดด้วยยางสองสองสี่ห้านะ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด เฮ้ยแต่มันนิ่มนะที่ผมขี่อ่ะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูดิ ช่วงล่างโอ้กล้องมองไม่เห็นหรอก แต่ช่วงล่างก็ได้เซ็ตมาเรียบร้อยแล้วแต่นิ่มนิ่มจริงเลย ล้อก็อาจออฟก็อาจจะ ดูทรงแล้ว ออฟติดลบแน่นอนยื่นๆแบบนี้ ล้น ล้นประมาณ นิ้วอ่ะนิ้วกว่า ตีไปนิ้วครึ่งอ่ะล้อล้นอ่ะ ก็จะอาจจะเล่นออฟหน่อย อย่างหน้าหลังเท่ากันเลย ข้อดีของข้อดีของยางยางหน้ายางหลังเท่ากันนะมันสลับยางมันก็จะประหยัดหน่อย กระจก เปลี่ยนเป็นบานเรียบหมดแล้วเพราะตัวนี้จะเป็น ไอ้สองพันสิบเนี่ยมันจะเป็นบานสไลด์ เปลี่ยนเป็นของ ventury เรียบร้อย ภายนอกก็จะสวยๆเลย รถตู้คันนี้ไม่ใช่เป็นรถวินนะครับไม่ใช่เป็นรถรับส่งพนักงานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถส่งนักเรียน แต่เอามาใช้ในครอบครัวนะ เป็นรถตู้ใช้ในครอบครัว นี่ชุบโครเมียมด้วยก็จะดู แต่ก่อนแต่ก่อนอันนี้ก็เป็นโครเมียมนะ เพิ่งไปทำสีมา เป็น ก็คือเป็นเลียนแบบของแนวญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น นี่ ของกิจเลสซิ่งอันนี้ ไฟหน้าก็ แปลงมาหมดแล้วแต่ยังยังไม่ใช่ลูกแก้วนะครับ ไฟหน้าเป็นตัวสองพันสิบสี่ สีสีสวยอะเป็นน้ำเงินแก้ว นี่ดูรอบๆไฟท้าย เป็นไฟท้ายแต่ง แต่เป็นเป็นเป็นงานแต่งไม่ใช่ของพวกวาเลนตินะครับ เป็นงานทั่วไป ก็จะเป็นสโมกนิดนึงนี่ดาบ ดาบหลังทำสีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามีไฟเลี้ยววิ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูดิ อ๋อไม่มีไฟเลี้ยววิ่งไม่มีไฟเลี้ยววิ่ง เป็นติดสวยงาม เออคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สองไอ้รถไอ้ commuter สองพันสิบไม่มั่นใจว่ามันเหมือนจะยังไม่มีเครื่อง สามพัน มั้ง ยังเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย กับเครื่องเบนซินอยู่ มาพาไปชมนี่ก่อน ข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก็ยังเป็น สไตล์เดิมๆนะครับก็จะมีมือโหนของ งานอะไรไม่รู้ดิไม่มีแบรนด์ ข้างใน ก็จะเป็น vip เปลี่ยนพวงมาลัยนิดนึง แอบซิ่งนิดนึง เดิมๆคันนี้ข้างหน้า ไม่มีอะไรมาก นี่ อันนี้ก็ชื่อเจ้าของรถเลยสับหลอก เห็นไหมมันจะสะท้อนเลยนะ เป็นไงภายใน หรูหราอลังการ อันนี้รถมาใช้ในครอบครัวนะครับไม่ใช่รถ ไม่ได้วิ่งงาน คือรถเอามาใช้ในครอบครัวรถครอบครัวพูดง่ายๆ โอ้โห แสดงว่าครอบครัวใหญ่ นี่ก็เป็นจอทีวี แต่ยังยังไม่ได้สไลด์นะแต่เห็นว่าจะมี เห็นเห็นเขาพูดให้ฟังแหละว่าจะเตรียมไปทำสไลด์แล้ว จอทีวีเนี่ยนะสไลด์ไฟฟ้า นี่จะมี ที่วางแก้วน้ำ เดิมรถตู้คันนี้เป็นสีขาวนะครับ เคยเคยเห็นสีเดิมอยู่ ให้งานเขาดีนะ เห็นว่าไปทำภายในเนี่ยเหมือนจะไปทำทางโซนอยุธยานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่า สองพันสิบเนี่ยเดิมๆมันมีประตูดูดหรือเปล่า มันมีหรือเขาไปติดเองอันเนี้ยอันเนี้ยไม่มั่นใจ แต่ถ้าเป็นปี หลัง ตัวใหม่ๆมันเป็นประตูดูดหมดแล้ว กระจกบานเลี่ยม มันก็จะดูซิ่งๆหน่อย ฟิล์ม คันนี้จะเป็นฟิล์มบานหน้าบานหน้าน่าจะหกสิบ บานนี้แปดสิบไอ รอบคันแปดสิบบานหน้าหกสิบ มันก็ไม่มืดมากนะนี่เห็นไหม อันนี้บานหน้า อันนี้แปดสิบ แต่กลางคืนกลางคืนก็อาจต้องระวังหน่อย ภายใน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว เพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาถ่าย ถ่ายรูปคันนี้ด้วย ได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวคลิปคลิปถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อจาก อี พี สองแล้วกันคลิปหน้ารอชม คลิปนี้สวัสดีครับ หล่อจริงๆ ใส่ครอบครัวนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าใหญ่ไปมันจะมีรุ่นตัว Ventury Ventury โม่งน้อย เนี่ย แล้วราคาก็ ไม่ค่อยแรง แต่แต่พวก Ventury กับโม่งน้อยหลังๆเนี่ยราคา ราคากำลังมาเลยอะราคากำลังตึงเลย เกี่ยวกับ กำลังเป็นกระแสด้วย แล้วมันก็สวยด้วยนะ นี่ดู เตี้ยกำลังดี โคตรหล่อเลย น้องมารอมารอผัวเหรอ
ค่ะติดต่อได้ค่ะราคาไม่แพง
โอเค